นี่พี่ตุ๊กฟันน้องจิน
โอ้ยมันกระจิตัลีดมากเลย
น่าร ก
Yes.
ไม่ชิน
วันนี้นะคะเราจะพาจินมาดัดฟันค่ะ
What?
เอ้า you already knew.
No, today.
Not today, but we're gonna do the process of doing your teeth, which is called Invisalign first,
Braces. Do people this age do it?
which we're not gonna see. Yes.
Even my friends?
I don't know. Can I see your teeth?
They're going to do it, maybe?
Can you see? Can you see your beautiful teeth, please? คือฟันจินเขาว่ามีความยื่นเพราะว่าเขากลืนน้ำลายผิดวิธีมาโดยตลอดและแม่ก็ไม่รู้นะคะ จินดูกังวล นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอหมอเต้ละ
With Invisalign First Treatment, which has innovations tailored to their
ซึ่งการจัดฟันในวันนี้เราก็เรียกว่าเป็นการจัดฟันเฟสหนึ่งค่ะพี่ตุ๊กจุดประสงค์เลยคือเพื่อดูว่าน้องเนี่ยมีฟันซ้อนเกมีฟันที่ห่างตรงไหนยังไงมากแค่ไหนเพื่อให้ฟันแท้ขึ้นได้ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็จัดเรื่องการเจริญเติบโตของขากรรไกรของอันบนกับอันล่างให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ดีและถูกต้องมากขึ้นก็ต้องเอ็กซเรย์ก่อนดูด้วยว่าตอนนี้คางน้องอยู่ในตำแหน่งไหนแล้วเหมือนเป็นการเตรียมพร้อมเตรียมพื้นที่ให้ฟันแท้ขึ้นได้ดีเตรียมกระดูกเตรียมขากรรไกรให้ถูกต้องเฟสหนึ่งเนี่ยประมาณปีครึ่งก็เสร็จแล้ว
จินบอกกี่วัน
อ่ะ
จินบอกต้องดัดกี่วัน
เจอกี่วัน
พอเสร็จปีครึ่งเนี่ยน้องจินก็น่าจะมา12ตอนนั้นฟันแท้เขาก็จะขึ้น
แป๊บเดียวเอง
คือเขาเคยเล่าว่าเขากังวลว่าไปโรงเรียนแล้วคนจะมองว่าเขาแบบแปลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เลยไม่เลยไม่เลยเนี่ยพี่ตุ๊กคือฟันแท้ที่ขึ้นมาไม่ได้เพราะอะไรเพราะพื้นที่ในปากมีแค่นี้เองถ้าเราไม่มีการจัดฟันในวัยนี้เลยซี่เนี้ยก็จะขึ้นมาไม่ได้น้องจินนึกออกว่าพอมันขึ้นมาไม่ได้ปุ๊บมันก็จะซ้อนโอ้โหไปกันใหญ่ไม่เจ็บเลยสบายสบาย
เขาก็จะเกยเยอะ ทำไมดูกังวลจัง
ขั้นตอนของวันนี้นะคะที่จะทำก็จะเป็นการตรวจสุขภาพช่องปากของน้องจินก่อนว่าตอนนี้ฟันเขามีผุไหมมีอะไรที่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะซึ่งถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดี ซึ่งถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีเดี๋ยวเราจะไปเอ็กซเรย์กันด้วยนะคะแล้วก็เริ่มสแกนฟันเพื่อวางแผนการรักษากัน
ขยับเข้ามาเลย เราเคยทำแล้วจำได้ไหมขยับเอาคางวางตรงแท่นสีส้มมาแล้วจินอ้าปาก
นี่พี่ตุ๊กฟันน้องจินนี่อันนี้คือฟันแท้นะคะโอ้ถ้าน้องจินไม่จัดฟันขึ้นไม่ได้แน่นอนอันนี้คือฟันเคี้ยวของน้องจินเนาะพี่ตุ๊กลองดูขนาดซี่ฟันมันใหญ่ใช่ไหมคะแต่พื้นที่ในปากคือน้อยมากนะส่วนอันนี้เป็นฟันแท้ที่เตรียมตัวขึ้นแล้วอันนี้ก็จะเป็นฟันน้ำนมที่กำลังจะหลุดในอนาคตพื้นที่ในปากก็ดูจะไม่พอให้มันขึ้นมาได้ดีต่อมาอันนี้ก็จะเป็นฟิล์มที่เอ็กซเรย์ด้านข้างนะคะก็จะเห็นองศาของฟันหน้าบนฟันหน้าล่างจริงๆอันนี้ก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ดีและถูกต้องแต่คางน้องจินก็อาจจะเล็กนิดนึงนะคะแต่ว่าด้วยความที่วัยนี้กระดูกขากรรไกรเขาก็จะเจริญประมาณนี้แหละเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆยาวขึ้นยาวขึ้นนะคะเมื่อโตขึ้นเนาะ
อือหือ
วันนี้เราจะพาเขามาใส่เครื่องมือดัดฟัน
เดี๋ยวลองมาดูฟันน้องจินกันก่อนดีไหมอันนี้เป็นใบหน้าของหนูด้านข้าง อันนี้คือหน้าตรง แต่พอมาในส่วนของรอยยิ้มเห็นอะไรไหมเอ่ย ลักษณะของรอยยิ้มน้องจินฟันเขาจะค่อนข้างล้ม คือขากรรไกรเขาจะค่อนข้างแคบนิดนึง ก็เลยจะเห็นไอ้รูๆที่เป็นช่องอากาศค่อนข้างเยอะ อันนี้คือฟันบนแนวของขากรรไกรเนี่ยแทบจะเป็นตัว V เลย ซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนี้เนาะ อาจจะทำให้ฟันแท้ขึ้นมาซ้อนเกหรือกระเดิดออกนอกแนวการสบฟันที่ดี เราก็จะต้องมีการขยับนะคะแนวขากรรไกรให้มันเป็นตัว U ที่สวยงามมากขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้น้องจินเนี่ยมีแนวขากรรไกรที่โค้งและกับริมฝีปากนะ เวลายิ้มก็จะเห็นฟันที่ขึ้นมาตรงๆได้ดีขึ้น ตรงที่ควรต้องชิดก็คือต้องชิด ตรงที่เราต้องควรเว้นช่องห่างให้มันห่าง เพื่อให้ฟันแท้ที่ยังไม่ได้ขึ้นมาได้ก็จะมีการเว้นช่องว่างเอาไว้ ก็อันนี้ก็จะเป็นฟันล่างก็เหมือนกันนะคะ ก็ค่อยๆขยับนะคะ ให้อยู่ในโค้งที่ดีขึ้นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่องว่างที่มีการคำนวณเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่าช่องนี้ควรเท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้
น่ารัก
ยจิตลีดมากเลย
ของเด็กนะคะ
น่ารักเล็กๆ น่ารัก น่ารักจะบูจูบีมาก เอาละอ้าปากนะคะ นี่มีอะไรอยู่แป๊บเดียว เป็นไง ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ เจ็บไหม เจ็บไหม อ่ะ เดี๋ยวเปิดปรับนั่งดีกว่า ปรับนั่งดีกว่า รู้สึกยังไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ เหมือนมีอะไรคุมฟันเนาะใช่ไหม
จินดูในกล้องสิจินดูในกล้อง
<laughs> งง พี่จินใส่แล้วเป็นไงบ้างคะ มองเห็นอะไรไหม
มองเห็นไหม
Not really.
หนักเลย
เดี๋ยวเรียนหรือน้องจินหนูลองหยิบเครื่องมืออันบนอันล่างถอดออกมาสิคะ ใช้มือแกะออกมาได้เลย ไม่ยาก
Yes, you can do it.
ใช่ ไม่ยากเลยลูก ลองเลย no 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 ถอดจากข้างหลัง ถอดจากข้างหลัง หยิบออกมาเลย
โอ้
ก่อนอื่นน้องจินแยกออกไหมลูกว่าอันไหนบนล่าง Let's get
คือบน
ทำไมนี่ถึงเป็นบน
มันดูใหญ่
โอ้โห เก่งมากเลย สุดยอด อ่ะ อันนี้คืออันบนนะคะ น้องจินใส่เลย วางให้ตรงซี่แล้วกดลงไป โอ้โห อย่างนั้นแหละ สุดยอด ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ โอ้โห เก่งจัง โอเค เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ง่ายนิดเดียว
ต้องกัดไหมคะ
ต้องกัดด้วยใช่
Hello.
เดี๋ยวต่อมานะ น้องจินนะ ใช้อันนี้กัดเลยลูก Bite on this one
โอ้โห
อย่างนั้นแหละ ตึงนิดๆใช่ไหม ถูกต้อง
โอเค
I can't say the word S.
จริงเหรอ
ไหนลองค่ะ มันเป็นเสียงที่ผ่านซอกฟัน มันจะออกเสียงยากกว่าปกตินิดนึง
อ๋อ
Yes.
ไม่ชินไม่ชิน